สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญปักกลดปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ เจตนาการจัดสร้างดีนะ ที่ระลึกสร้างสะพานท่าช้างนะครับ ด้านหลังจะออกแบบเป็นสะพานนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี สามสิบห้า แท้ทันนะครับ พุทธศิลป์ก็สวยงามนะครับด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อแพรนั่งเต็มองค์ปักกลดนะครับ แล้วจะมีเครื่องอัฐบริขารแบบนี้นะ เห็นไหม เดิมๆสวยๆนะครับ กระไหลทองเต็มๆแบบนี้นะนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชาองค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ เหรียญปักกลดหลวงพ่อแพรนะครับ ส่องยากหน่อยนะ สะท้อนแสงมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นนิกเกิลกระไหลทองนะครับด้านหลังนะครับ ยันพุทธซ้อนแล้วก็ออกแบบเป็นรูปสะพานนะครับ ตามชื่อรุ่นนะ สร้างสะพานนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ เปิดไว้ สองศูนย์ศูนย์ รวมส่งนะครับ แล้วก็มีนี่ พระเครื่องเพชรบุรีนะครับ องค์นี้สวยเดิมเลย นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เหรียญพระแก้วมรกตหลังพระพุทธนะครับ นี่เหรียญหลังพระพุทธรูปนะครับ ห้าองค์เลยนะครับนี่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนื้อทองแดงรมดำสวยเดิมนะครับ เป็นเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ ออกวัดปากลัด อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีนะครับ กำกับไว้ที่ด้านหน้านะครับ องค์นี้ได้เดิมได้สวยนะนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ ด้านหน้านี้ใช้เป็นพิมพ์พระแก้วมรกตนะครับ สามฤดูเลยนะครับ ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อนนะครับ พระแก้วมรกตสามฤดูแล้วดูผิวนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับ คมชัดนะ แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพระพุทธยอดฟ้านะครับ กำกับปีพศนะ สองห้า นะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ได้เดิมได้สวยแบบนี้เลย นะครับ ด้านหน้าเป็นพระแก้วนะครับ ส่วนด้านหลัง เป็นพระพุทธนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ห้าองค์นะครับก็จะมีหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดเขาตะเขา หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตบางพี แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธที่ ชาวไทยให้ความเคารพนับถืออยู่แล้วนะนะครับ นี่ ผิวสวยๆแบบนี้นะ หลวงพ่อบ้านแหลมตรงกลางเลย นะครับ ผิวนี่ออกน้ำมันก๊าซเลยนะครับ เหรียญนี้นะใครสนใจนะครับ เหรียญนี้แบ่ง สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับพระเครื่องเมืองเพชรปี สองห้า นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เลยนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เหรียญพระแก้วนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้านี่หายากนะนะครับนี่ ตอกโค้ดด้านหลังนะครับเป็นของหลวงพ่อบุญนำจัดสร้างปลุกเสกนะครับก็ศิษย์สายหลวงพ่อเดิมนะครับท่านก็เป็นมีศักดิ์เป็นทั้งศิษย์แล้วก็หลานด้วยนะนะครับเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมแล้วก็ยังได้เรียนวิชากับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนอีกนะนะครับหลวงพ่อโอดนี่ท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ก็เท่ากับเป็นสายหลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยนะครับนี่เห็นไหม สวยนะเป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์นะครับลักษณะเหรียญก็คล้ายๆเหรียญดาวเทียมคล้ายๆเหรียญดาวเทียมหลวงพ่อสว่างแบบนี้นะนะครับด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อเดิมนั่งเต็มองค์แบบนี้นะ อ่าเดิมๆสวยๆนะครับสายนครสวรรค์นะครับคมชัดสวยเดิม นะครับด้านหลังตอกโค้ดชัดเจนนะครับ นี่ อ่า หลังยันนะครับ วัดนครสวรรค์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ หายากนะเนื้อปากกานะครับองค์นี้ เปิดไว้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ